สบายดีพี่น้องสบายดีบรักุศทุกคนนะจ๊ะสดีพี่น้องสอยเด้อพี่น้องเด้อมือนซสื้อมือสอยเป่นนะพี่น้องเผ่นมาค้ายมูพี่น้องมา้นินี่มาพอดีเลย บาดีพี่น้องหองสบอนยิ้งหงสเด้อติดโควิดบอโอ้ใส่ชองสันมันบอสขอบมาเลยมันงน่เด้ดุกำลังเลืองซีนงูสายเมรมาเลือกชาวอยนะอืมอันเจ๊หาคายนะหายเเป็นเรื่องาบ่น เนี่ยมาเนี่ยขนบรถยนสบายดีเลยไหรอมด็น้องเลาล่นพ่เจะอซื้อให้เหรอแม่ช่วยซื้อซอยนี่เย็นๆยังอย่ามาว้าวคืออะไรกิน <absorption> บ่ห <sucks> ้องอย่ัว่าอ หมูเผินเองพี่น้อยเปลี้ยงหมูเปลียงเปลี้ยงหมูเลยเนขามคายซองอยซองลอยก็พอบกินอยู่ด้พี่น้อยทุกคนซองลอยบาทพี่น้องพงกรทีมันเปลื่อยเรื่อยนะฮู้เปลือยกับูอา ะไติดมากวะตดโลวะโลรึ่งโลเต็มโลขึ้นทุ่งเนโลรึ้งโลรึ้งติดคนี้ใส่ทุ่งไตีดโลขึ้คนละอันไอ้เอาเอาฝันสวยดูห่ะเอาสิ่งอะไรงามนโอ้เจ้เขาวันนี้แล้วเจากต้องหูเลยเนาะคืออะาามตัวอ่ะเาเส้าเยมาคุยาว่าเอาเ้าการที่หอมมมีกระดูกน้อยนึงเลยกันมีน ชาวอุนสาห์นำสีนำพนเยตัวนี้ป่ะอาจอยเลือกหายเอาตัวนี้ี่าจอยเลือจอยเนี่สีมันลายคนเราบ่มากนั่นได้หมักสีมันลายหมอินงมันโบรายพนัมหมูมัน้ามันมูมันบอย่าง่ไปในหัข้าวตัวมันใหญ่แน่นไว้ว่าวสองคนพัชวัยตัวบักง่เนาะอืมอืมตัวหน่อยเอาหะอก สิสรแล้วแต่เซงเตาอุบุฮักกันแ้สองคนนะาจะนิ่มากนี่น่เออทงทงทงวะทงเยี่ยงไท้งเี่งโอ้ยสวยากจริงัน้กตัวเงินสิบดแล้วประหยัดเงินไว้กินไอีกตัเอหนาไปมากค่มาเถอะมามาเลยมาเมาเลยงั้เทอดไรมันน่าวาซามะ สามร้อยไหวมันที่แพงเี๋ยวนี้เงินแพงเอาเงินบาทโมมีเงินบาทได้เชนอ่ะใครมีเงินบาทเปียนนเม่เน่ะโมมีได้เน่ะสองร้อมีเงินู่สองร้อยทไเทวดาเ่งินเอาแบงร้อยเงี้ยมาสี่รอ้ยพงนวันลอยมันจ่ายงะมันจ่ายง่ายที่อยไรไม่ได้งาาาิ้

พอกินได้ใครก็ไปซื้อแม่ไทยซื้ออ๋อเห็ดบ้านนอกมันเห็ดแพงไอหมูกับผู้ซื้อเนาะเขาเป็นยัง่าแพงในเมืองเขาเบ้าบักได้บักน้เจ้าผูซื้อกเลิเฟเนียเขาเบ้าประจานนั่นบ้านห้าวเหที่าำแม่ธรแม่กินบะซีนมูนี่กินอยู่บ่ปฏิเสธบ่เป็นบ่แม่มาดีพี่น้องอารมณ์เดียวไงสังเป็บัตไม่ล เอซบูนเนยตุเรากินเฮ้ยมันซาบปามหนอดดาดเลย่านี้เรือเยอะปลาน่เรืแค่ตัวหัเนาะมกับนังตัสีกับนังไม่กินหนังมนอหนาวเอม้นก่ดิคอดเลยพี่ดาวเยไกเกินขวดลูกบะมีใบเดียวต่โตนี่แหละบนเบิดเลย ไปสองพันนี่เอาไปก่อนทำนี่ก่อนเด้อสิอพมันเารนี่มีเท่านี้แหละพ่อยะมีเงินไปสองร้อยเาเงิก็บร้อยนึงเนาะร้อนึงที่ช่งจิบอสดยอช่งจิบ่าได้ช่มาแล้วก็มาทเอาน่เอาเนลูกเอายลูกขจับว่าเอามาให้อายมัม โคมันทางไปไปเสียดทองมากับโคหะโคห้ามมาถ้าจะอกัน้องกันู้ไดเป็นหัวห้องหลุกไฟแบบนี้ถอดมนทางบ้านนี้พี่น่อเงยเาจอยทางเฉามัเลียกกันเฉามัเน่มานี่ยแต่อ

มันกอย่างนี้แหลยิ่มขอบใจเล้ขอบใจซื้อหมูสีหมูซอยมากนะในซองผงอืมขอบใจกันาระวังรมือใดวิงกินสิไปคอกินเถอะมือใดวิงกินขอสิไปค้อจะากินบายบายบายบ๊ายบายไแหละอ้าไม่สิใครอ่ามีใหายได้บ่ มีจังไห้ได้เงินนั่นเออได้เนาะหลายหนมันแบงามคันนี้สิเ๊รเจ้าค้าอะไรมันสีดำเขากูสีฟอกกูดำได้เนาะขอ้นดำขนดำครับพวเขาได้สีดำโอ้เองเด้ยังยังไหวแต่เองเดียวรอดแล้วยืดได้เห็นกูขับยังแต่ว่าขัดนสีขาวนะเมียเจ้าค้าเหมาะเห็กูขับยัง นี่แหละเห็นกูับเลยอ๋อไแล้วไ่ใช่จอยครับตอนนั้เตากสอดไปตอนไหนไปดูค่ะรับดูค่ะลงคลิปเลย็นจอยเอาเสียงออกไปัเยเสียทออแล้วว่าผมไันได้นาบโครเราเป็นอวยเราเตียบ่เดินหนา่โครนะเดินหนาเพาะ่เอาไปเสียทออแล้วเอาลูกครัวอุยขับแค่เราเนิ่ยอุยเลยน ลืมโทรหากูเด้อโทรหาอยืมโทรหากูบึ้งบวานี่สิงอ้ายละวะดูถ้ายากละมาส่งกินเด้อน้เออมันตีเลยแล้วหูหางสิงกระซงจักแล้วอกนึงแมันจะสิวยส่งนํากันน่ะัทางป่าลกงแม่กง่ละแก้ว่แก้ว อินติ๊กหนึ่งเอ่ากกินข่าวแล้วกินกะนมมันเนี่ยกระเพาะเธอขึ้นตาต่าัวสันอ่ยิ่งแลลพระตามครูบาอกระเพาะเธอาึืนตาสิ่งหาม่เเออกระเพาะข้นท่อตะเก็บจนกินข่าวมาได้พุทธคู่พุทธคู่ขึ้นนี่เจ้นไปกินข่าวแรงโอ้ยกูหามันเก็บถือเดียวนี่แล้วนเราเถอะนส่งอีเอรนองะอติ๊กนอกออไ่ใชตสอง้างปเนะคะแรก มเรียมชาลสุดเด่นมอสิทานเะสุดเด่นลยมวกมากินหยาได้แบบมันเป็นเซานาซาน้าซาไห่ไม่ซาน้าซาไห่ซาวน้าร่วมกันเลยมึงลงคลิปอยู่ไหนมึงถายคลิปอยู่นเนี่ยถ่ามีกระลุงเบ๋ะมึงจะ้องคลิปแล้วลองติดตามหนเด้อ ตามเดียวพี่อย่งเด้อห้าส,สิบดีบยับเขาย้วยที่แต่งหน่มาเยหร่อเปล่ายับไปห้าสิบเอ็ดหกสิบออล,ลงคลิปให้เขาจ่อยเึงเป็นเออี่บอกเาเออลงคลิปลงที่บอกเราเนี่นนยหนคือห้อาแลยวเนาะคือได้อ่ะลงคปอ่ะลงคลิปได้จ่อยคลิปตัวี่ยวสั้นตวกี่ยวสั้นแสงตัวแสน เรงเิเราคือกันแนมเห็นเนี่ยากไหนเนเห็นเพิ่นแล้วเนาะเห็นอะไรเนาะมันขึ้นใช่เอ๊ะข้กตาเห้าอรเขาหลักที่หักเรียนเพย่ปทุอ แต่หน้าหาแแม่หิวเข่าด้วยไงว่าแต่ต่อแรกเข่าเนี่ยเหมือนกินเหมือนเลยมู้ยเออ้านยาจ้าพักเห็ดนะแซ่บแซ่บพัดช่องเสยก็น่องเห็ดมันอะไรเก็ดมันูเฮ็ดเรื่องเรื่องอะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงมเ่านั้นเลยอจ้าติตามสัตว์สเดยอพินน์เลย่อละขอบแชร์จ้าซื้อ่องละหน่อยวะอคุณจ้าซื้อ่องพอละน่อยแล้วเปลี่ยน่องอ๋อพอละหน่อยพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามไปด้วยพี่น้องเน้ออนนั้มันมันไปลงคลิปพี่น้องมันขายลหนาแล้วมันเก็บมันลาบากเีมันเพาะงหา่พี่น้องเลยปัดคอดลูกนี่แหละเดี๋ยวไก่ไปถ่ายเหมืองเนาะมาซีเด็ดหัวนี่อย่างนี้บูไซมันรุ่นกันพี่น้อง แต่พอมันยุงเทพพี่น้องไอ้พอมันคือใจขาดหรือยางเห็นหนาะลงระบ้านนี่อยากเห็นมาบ่ได้อือเอาพี่น้องสำหรับคลิมเนสเขาจบลงเพียงสามีนะพี่น้องนะอเนาะอยูอ่ดีไม่แห้งบระจุกุศลทุกคนเนาะพี่น้องนะอเนาะสบายดี